เครื่องบดถ่านไบโอชาพลัสนะคะ ที่ฟาร์มเจริญสุขของรถนะคะ ก็จะมีถ่านไบโอชาพลัสที่เราผลิตขึ้นนะคะ แล้วก็ผสมธาตุอาหารจุลินทรีย์ต่างๆ ที่จำเป็นกับพืชเพื่อปรับปรุงบำรุงดินภายในสวนนะคะ ก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องให้เราเติมสิ่งที่จะบดนะคะ จริงๆ เครื่องเนี้ยบดได้หลายอย่างนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่กระดูก บดเม็ดข้าวนะคะข้าวโพดใครปลูกข้าวโพดเนาะสามารถนำข้าวโพดมาบดนะคะ แล้วก็เอาไปเป็นอาหารให้ไก่ก็เป็นการประหยัดต้นทุนนะคะเครื่องนี้นะคะก็สามารถปรับความละเอียดได้นะคะ อย่างถ่านไบโอชาเนี่ยก็มีหลายขนาดนะคะ ก็สามารถปรับความละเอียดได้ ใครสนใจก็สามารถทัก inbox รถนะคะ หรือว่าทัก add ไลน์นะคะ ที่ขึ้นในโปรไฟล์นะคะ นี่คือตัวอย่างถ่านนะคะ อันนี้ไม่ละเอียดมาก ส่วนตัวนี้ละเอียดนะคะ ปรับระดับได้